เดวิน ฮานีย์ ไรอัน การ์เซีย 21 เมษายนนี้ โดยล่าสุดนั้นมีการยืนยันมาแล้วนะครับว่ามีการเจรจาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยระหว่างเดวิน ฮานีย์กับทางไรอัน การ์เซีย ซึ่งพวกเขาจะขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัด 140 ปอนด์ของ WBC ของทางเดวิน ฮานีย์ในวันที่ 21 เมษายนนี้ตามเวลาในประเทศไทยสำหรับทางเดวิน ฮานีย์ไฟต์นี้จะถือเป็นการชกป้องกันแชมป์โลกพิกัด 140 ปอนด์เป็นครั้งแรก และในไฟต์ล่าสุดของเขาก็เอาชนะเรจิสโปเกตไปแบบขาดลอย และทำให้เขาได้เข็มขัดเส้นนี้มาได้สำหรับสถิติการชกของเดวิน ฮานีย์เขาชนะ 31 ครั้งชนะน็อก 15 ครั้ง เขาไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร ฮานีย์เขาคือแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในพิกัด 135 ปอนด์มาแล้ว ส่วนทางไรอัน การ์เซียเจ้าของสถิติการชกชนะ 24 ครั้งชนะน็อก 20 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้งให้กับทางแท้งเดวิดเมื่อปีที่แล้วสำหรับไฟต์ล่าสุดของทางไรอัน การ์เซีย เขาชนะน็อกออสการ์ ดัวเต้ในยกที่ 8 เมื่อปีที่ผ่านมานั่นเอง